ออกมาเดี๋ยวเขาจะหาว่าตลกร้องไม่ได้ระนาดขึ้นหน่อยเดี๋ยวลงกันเอง
มาแล้วจ้า มากันแล้วจ้า ตัวโจกออกมา ไหว้แม่ ฝากตัวไว้ด้วย ช่วยดูแล เพื่อนอย่างว่าแย่ เยอะยัน
สิบนิ้วยอก่อน ก้มกราบขอเชิญพบกับ ลิเก ขออภัยนะแม่เสียงอาจจะดีกว่านพรัตน์ไปหน่อย
โถทั้ง
สิบนิ้วยอก่อนเดี๋ยวกูก็เพี้ยนจนได้ สิบนิ้วยอก่อน ก้มกราบขอเชิญพบกับ ลิเก เป็นสิ่งของเก่า โกเก ให้ท่านส่วนเส สุขสันต์ จะมีงานไหนหรือจะไปงานหน้า อย่าลืมหา วัฒนา ชมกัน
สุดยอด
นพรัตน์ด้วยนะจ๊ะ ทูลไทยเขาก็ว่าง
วัฒนาคณะเดียวก็พอ
สมมตินางตามท้องเรื่องหนูเองมีชื่อว่าอับ
หนูเองมีชื่อว่าปะ
มงคลครับแม่
ไปไหนเขาก็เรียกวัฒนาอับประมงคล พอดีวันนี้พี่นพรัตน์มาด้วยก็เรียกนพรัตน์ด้วยเลยนพรัตน์อับประมงคล
เราเปลี่ยนเป็นสิริมงคลดีกว่าไหม
ใคร เออวันนี้เปลี่ยนเป็นสิริมงคลดีกว่าเออเป็นทหารรับใช้พระองค์ท่านชเวลองอยู่ณเมืองรัตนชัยยามีเพื่อนชื่อมินเยิงกับเสมิงยาแม่จ๋า
เออ เออ
มันมีดาบดีอยู่สองเล่ม
นี่
นี่เนี่ยเป็นแม่ทัพเขาวันนี้ได้เวลาแล้วขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านกันดีกว่า
เออไปเว้ย
ระนาดขึ้นให้หน่อย
กูระแวงไม่มึงจัง
เรียมเคยลำดูหรือมาทำใจลอย ตัวโจ๊กกูตามมาคอยลงคอยตั้งหลายเวลาผู้อื่นละเข้ามาหัวคำคู่ลำตัวโจ๊กไม่มาสาวได้ว่ามีแฟนขอยืมควงแขนตัวโจ๊กหน่อยนะ
เมียเคยมีตอนนี้ไปมีผัวให
สาธุ
ตัวโจ๊กยังขาดคู่ใจสาวใดที่เราศรัทธาเสื้อดอกแล้วก็แฟนผู้ใหญ่
ทีกูมั่งล่ะ
เสื้อลายแฟนวัฒนาเสื้อขาวแฟนไทยรักโจ๊กได้ไหมสบายอุรา
สุดยอดดีใจจังทุกท่านยังคงรักใคร จดจ้องให้กำลังใจ ส่งเสริมสินไทยศรัทธาขอบคุณและที่รักมันลูกผูกพันและเป็นน้องเรื่อยมารวมกลุ่มกันเถิดครับเป็นกลุ่มแฟนคลับวัฒนา
สุดยอดสุดยอด